สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาขอกพี่ถาวรอีกคลิปหนึ่งนะครับผมมื้อนี้นะครับผมมีใส่ใหญ่ใส่ยักษ์คือเก่าครับพี่น้องแล้วก็นะครับผมงัวใหญ่แต่ว่าราคาติดดินครับพี่น้องสไตล์พี่ถาวรนะครับผมที่นะครับพาพี่พาน้องมาเบิงหลายเทื่อนะครับผมรอบนี้มีบ่หลายโตครับพี่น้องสำหรับผู้มักแม่ลูกนะครับมื้อนี้มีสองโคมแล้วก็แม่แยกลูกนะครับอีกสองโตนะครับผมมื้อนี้นะครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องนะครับผมไปรับชมน้ำกันเดี๋ยวก่อนไปรับชมนะครับผมฝาก พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจอย่างน้อยด้วยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปคุยคุยกับพี่เป็นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะนะครับก่อนไปรับชมมื้อนี้เดี๋ยวฝากเบอร์โทรจังน้อยนะครับพี่
ศูนย์แปดสาม
อ่าเบอร์โทรพี่ถาวรนะครับพี่น้องศูนย์แปดสาม
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า
เก้าศูนย์สี่แปด
เก้าศูนย์สี่แปดนะครับผมอ่ะเบอร์นี้
ครับผม
add ไลน์ได้ป่ะครับ
ได้ครับผม อีกเบอร์หนึ่งครับผม
ได้นะครับเนาะ อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ไหนก็ครับ
ศูนย์ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
ศูนย์สองแปดสามครับผม
ศูนย์สองแปดสามครับพี่น้องมื้อนี้นะครับมีโตกันทั้งเบิดมื้อนี้
มีสี่ตัวครับผม
อ่ามีสี่โตแม่ใหญ่นะครับเนาะอ่าเป็นแม่ลูกสองคู่นะครับพี่น้องแล้วก็แม่แยกลูกอีกสองโตนะครับผมมีบ่หลายแต่ว่าใส่ใหญ่แน่นอนพี่น้องสำหรับผู้ง้อบดใส่ใหญ่ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับผมอ่าหรือมักแม่ลูกงามๆนะครับผมเบิ่งตัวใดก่อนครับไอ้
ครับผม เบิ้งตัวนี้ก็เลยครับผม
เอาเอาตัวใหญ่ก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
เอาแม่ใหญ่ก่อนนะครับสำหรับผู้อยากได้แม่นี่นะครับมีลูกไม่ตัวแล้วครับแม่นี่
เป็นลูกมีลูกลูกสองตัวครับผม
อ่าลูกมาแล้วสองตัวนะครับเนาะนะครับ ไอ้วัดส่วนสูงได้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบกว่าครับผม
ร้อยห้าสิบบวกนะครับมีลูกมาแล้วสองตัวนะครับทับอีกไปครับแม่นี่บัดนี้
ครับผม เจ้าของเพิ่นว่าสองเดือนแต่ผมท่านอยากจะทราบครับผมก็เลยบ่บ่เสียปานใดครับผม
เอานะครับสี อ่าสีเปลือกตาลนะครับเนาะ
ครับผม
ผสมหาเมษาหกหานะครับผมอ่าตัวนี้บ่ได้ตรวจท้องนะครับพี่น้อง
แม่นครับเจ้าของว่าสองเดือน
นะครับบ่ได้ตรวจท้องนะครับในท้องเพิ่นเป็นอ่า เอช เค หกหกแปดครับพี่น้องล็อกโคผสมวันที่หาเมษาหกหาครับพี่น้องเอาใบหลอดมีครบนะครับผมเจ้าล็อกโคนะครับ เอช เค อ่า หกหกแปดนะครับผมแม่นี่ร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ขั้นตีทองอีกก็เป็นทองที่สามด้วยครับพี่น้อง
แม่ครับหู้ครับว่าตัวนี้หู้หู้
นะครับห่วงหูดีนะครับเครื่องโบดด้วยครับพี่น้องนะครับผมหัวนมกับสี่หัวนะครับบอมีติงนะครับผมบอมีติงออกเป็นลูกกระทบฮินดูบาซินนะครับฟังราคานะครับไอ้แม่นี่ขั้นพี่น้องมักน้ำอยากเอาไปรุ่นเอานี่เปิดไว้หลายไปไหนเนาะครับ
เมื่อเนี่ยเปิดไว้ห้าสิบเก้าครับผม
หาหมื่นกับอีกเก้าพันนะครับตัวนี้อ่ารอดตัวทองนะพี่น้องหาเมษา
ครับผม ถ้า ถ้าถ้าตรวจท้องแล้วสิบ่เป็นราคานี่ครับผมถามท้องอีหลี
นะครับ เอาขั้นพี่น้องเอาไปรุ่นเอาคือห้องไว้หาสิบเก้าต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ขั้นสีล่อให้ต้นตัวทองชัดเจนนะครับโทรมาคุยตั้งหากครับพี่น้อง
ครับเพราะผมถ้าได้ตรวจท้อง
นะครับผมบ่ทันได้ตัวทองนะครับผมไผอยากจะ
หมอบ่ว่างมือนี้หมอบ่ว่าง
ได้แบบทองก็ คุยก็ละเอียดกับอ้ายเพิ่นเอานะครับผมหามักน้ำเพิ่นแม่นี่บ่มีตำหนิตรงไหนเนาะครับอ้ายเนาะ
บ่ครับผมบ่มีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องคู่นี้แม่นี่นะครับห้าหมื่นกับอีกเก้าพัน นะครับผมเอาตัวต่อไปตัวไหนครับอ้าย
เอาแม่ลูกหัวโล้นก็เลยครับผม
เอาแม่ลูกหัวโลนใช่ครับลูกเพิ่น
ปักแดงเถิกไปทั้งใด
เอานะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง นะครับ แม่นี่เป็น แม่หัวโลนนะครับผมโบดเด้อครับพี่น้องโบดร้อยสี่สิบห้าบวกลำยาวครับพี่น้องแม่นี่ เนื้อหนังแข้งขาได้ลูกเป็นลูกตัวผู้ครับพี่น้องว่าโบดให้ลูกแดงดีเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งลูกเพิ่นนะครับกำลังไล่ ลูกมาให้เบิ่งนะครับผม โอ้ยไปลงปลาเขาก็เจ้าหรอพี่น้องห้างคุณ <laughs> เอานะครับไอ้เพิ่นไปไล่มาอยู่ครับไปลงปลาเขาแล้วเอาครับผมเพิ่นไล่มาแล้วนะครับผมพี่น้องคู่แม่ลูกนะครับอันนี้ลูกเถิกครับลูกพวกผู้นะครับผมประมาณจะเดือนแล้วไอ้ลูก
ประมาณสี่ห้าเดือนนะครับผม
ลูกประมาณสี่ถึงห้าเดือน ลูกหลอดทั้งลูกโค้มโตเพิ่นว่า
บ่ได้อันบ่การันตีครับผม
บ่การันตีเนาะครับเนาะเอาเบิ่งโตเอานะครับลูกประมาณห้าเดือนกว่าๆแม่ทับอีกไหมครับ
ครับผม บ่ครับผม
แม่บ่ได้ทับลูกตัวที่ใดอยู่นั่นแม่
ตัวตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องแม่นี่ลำยาวดีนะครับคอหลังก็ดีเครื่องดำโบดนะครับพี่น้อง นะครับ นะครับงัวขาวให้ลูกแดงด้วยครับพี่น้องโดยเฉพาะขาวโบดนะครับผมหลายท่านว่าซื้องัวแดงอาจจะราคาสูงเนี่ยเอาโบดไปก็ให้ลูกแดงคือกันครับพี่น้องเบิ่งให้ลูกตัวผู้ตัวนี้นะครับ เอาพอแดงก็ออกแดงนะครับฟังราคาเปิดคูแม่ลูกนะครับไอ้
หกสิบเก้าครับผม
หกหมื่นกับอีกเก้าพันนะครับแม่ไม่ได้ทับด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับร้อยสี่สิบห้าบวกครับพี่น้องแม่นี่นะครับไอ้ลูกตัวผู้บ้านเด็ดเขานะครับผม ให้ลูกโค้งสร้างดีครับพี่น้องนะครับเง่าที่แม่เลยขอขาหลังลูกก็ดีนะครับผม เอาไปคุ้นก็ได้นะครับเอาไปเลี้ยงเห็ดพอพันธุ์ก็ดีเพราะว่าโค้งสร้างแม่มาดีแห้งครับพี่น้องคู่นี้หกสิบเก้าต่อรองได้เนาะไอ้เนาะ
ได้ครับผมส่งฟรีครับผม
หกสิบเก้าต่อรองได้นะครับผมส่ง
ทั่วภาคอีสาน
ฟรีทั่วภาคอีสานเดี๋ยวไปเบิ้งนะครับคู่ที่สอง เป็นแม่ลูกตัวเมียครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกตัวเมียนะครับผม เอาอันนี้ลูกประมาณจะเดือนแล้วไอ้
ลูกได้ยี่สิบกว่ามือครับผมท่านพ่อเดือน
ลูกได้ยี่สิบกว่ามือครับพี่น้องนะครับลูกที่ใดอยู่น้ำแม่
ครับ ประมาณลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองนะครับผมลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องอยู่น้ำแม่นะครับลูกตัวที่สอง นะครับ เอาหลายไปไหนครับคู่นี้บัดนี้
สี่สิบเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าแม่อายุประมาณร้อยสี่สิบบวกเลยครับพี่น้อง
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะครับผมบ่มีตำหนิมาเนาะ
บอไม่ตำหนิครับผม
มีแต่ขอบหูเอ่อนะครับนิดนึงครับพี่น้องนะขอบหูนิดเดียวนะครับผม เอาสำหรับผู้สนใจ สี่หมื่นเก้าพัน แม่ลูกตัวเมียครับพี่น้องแม่หนอกใหญ่ๆร้อยสี่สิบบวก
ครับผม
นะครับลูกกับตัวที่สองเนาะกันที่ทองยังเป็นตัวที่สาม
แมนครับผม
นะครับผมแม่นี่ก็มีตำหนิเหมือนน้อยเนาะ
บอครับผม
อ่าบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องอ่าอยากได้แม่ลูกนะครับผมเอาคุ้มเลยครับพี่น้องได้ลูกตัวเมียนะครับเลี้ยงไปหอดจักสามสี่เดือนแม่ก็เป็นสัตว์ผสมอีกได้นะครับผมก็ถือว่า อ่ามาต่อน้ำอายเพิ่นเอานะครับขันมักน้ำเพิ่นนะครับคานี่นะครับผมก็ถือว่าพ่อฟังนะครับเอาต่อไปเป็นแม่แยกลูกนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งแม่แยกลูกครับพี่น้องเอาตัวนี้เป็นแม่แยกลูกอ่าลูกที่ไหนล่ะครับผมแม่นี่
ลูกที่สองครับผม
อ่าลูกแรกแยกไปเนาะ
แม่นครับผม
อ่านะครับผมขั้นติดทองอีกก็เป็นทองที่สอง
ครับผม
ทับมาไปไอ้แม่นี่
บอครับบอ
บ่ทันได้ทับเนาะ
ครับผม
นะครับร้อยห้าสิบหอดไว้ส่วนสูง
น่าจะครับผมบวกลบก็เกินครับผม
อ่าเฉียดชิวนะครับเนาะ เอานะครับผมเกือบหอดร้อยห้าสิบครับผมตีต่ำไปเอาสี่สิบเจ็ดบวกซะไปครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่าเพื่อความสบายใจที่ว่าเว้าเกินไป
ครับ
นะครับผมที่เหลือก็ไอ้เราหลากแต่ละเม็ดให้ท้ายคลิปให้เบิ่งก็ได้ครับพี่น้อง นะครับ เอาบ่มีตำหนิหม่องไหนเนาะไอ้เนาะ
บอครับผมบอ
เอาสำหรับผู้สนใจนะครับเอาไปรุ่นเอาไปผสมเอาตัวนี้เป็นแม่โบดด้วยครับพี่น้องนะครับผมคลิปหูดำนะครับขอบดำนะครับเอาเครื่องดำ ผัวหางเงานะครับคอขาหลังก็ดีครับพี่น้องเอาหัวนมกับซีหัวนะครับบ่มีตำหนิหม่องไหนน้อยเนาะ
บอครับ
ฟังราคาเปิดได้ครับไอ้แม่นี่
ยี่สิบเจ็ดครับผมแม่เนี่ย
สี่หมื่นกับอีกเจ็ดพัน
ครับต่อรองไหนคือเก่าครับผม
นะครับผมบ่ทันได้ทับเด้อพี่น้องเอาไปทับเอา นะครับ ชีดล่างกับกระชับดีครับพี่น้องชีดล่างกระชับดีนิสัยเชื่องดีจับใบได้ครับพี่น้องนะครับตัวนี้สำหรับผู้มักสายลูกกระทบ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมใส่ใหญ่ๆนะครับผมสี่สิบเท่าไหร่ครับไอ้
สี่สิบเจ็ดครับผม
สี่หมื่นกับอีกเจ็ดพันได้ครับพี่น้องอ่าสี่หมื่นกับอีกเจ็ดพันสนใจอยากได้น้ำอายเพิ่นไปเลี้ยงก็ มาเบิ่งตัวจริงได้นะครับผมบ้านโขงกุดหวาย
ครับ
ตำบลเกิ้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับปักหมุดมาว่างมัดฉามหาสารคามเลยพี่น้องนะว่างมัดฉานะครับเนาะ
ครับผม
อ่านะครับขอกงัวเพิ่นก็อยู่ไกลๆว่างมัดฉาห่างกัน สองสามร้อยเมตรครับพี่น้องมาหอดว่างมัดฉาเราโทรหาอะไรเพิ่นเลยนะครับผมเบอร์โทรไอ้ฝากไว้ท้ายคลิปนะครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า
เก้าศูนย์สี่แปดครับ
เก้าศูนย์สี่แปดนะครับผมอีกเบอร์หนึ่งนะครับไอ้
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
ศูนย์สองแปดสามครับผม
ศูนย์สองแปดสามนะครับผมเบอร์สุดท้ายนี่ add ไลน์เลยหน่อยเนาะ
ครับผม
ไลน์ add ได้ทั้งสองเบอร์เลยบ่
ครับถาวรหอมวันครับผม
เอานะครับคุณพี่ add ไลน์มาได้เลยครับคุณพี่ถาวรนะครับผมทักทายมาได้การขนส่งได้เป็นจังได
ฟรีครับผม
อ่าส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ
ภาคอีสานครับผมไกลไกลเหนือขันไกลกับ ขันไกลนอกจากกันกับพิจารณาซอยคารถซอยกัน
อ่ากับพิจารณาราคาซอยกันเนาะครับเนาะคันคันไปไกลกว่าภาคอีสานนะครับผม
ขันไกลอีหลี ครับผม
อันไกลอีหลีหรือว่าอ่าแดงกันจังมาต่อราคาเอาบางทีราคาอาจจะเป็นร่วมทรงถ้าไกลอีหลีเพิ่นอาจจะขอค่ารถจังได้เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันราคาขึ้นแพงครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
นะครับผมน้ำมันมือว่านก็ขึ้นเป็นบาทครับพี่น้องนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็นะครับที่ขอบคุณพี่ถาวรนะครับผมมีบ่หลายโตแต่ว่าแน่นๆครับพี่น้องนะครับมักแม่ลูกหัวโล้นตัวผู้นะครับเอาแม่ลูกตัวเมียนะครับหรือแม่นี่เอาไปรุ่นท้องเอา
ครับผม
นะครับแม่นี่อยากได้พ่อได้ก็เอาไปเลือกผสมเอานะครับผมก็พิจารณาเบิ้งนะครับถือว่าเป็นราคาพอฟังนะครับผมร้อยห้าสิบขึ้นขายนะครับผมห้าหมื่นเองนะครับผมสี่หมื่นห้าหมื่นเองที่ว่าบ่สูงนะครับพี่น้องนะครับขันผู้ลางคนว่าอยากเอาไปขุนเนื้อกับราคาบ่หนีเนื้อไปไกลครับพี่น้องนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ถาวรหลายนะครับผมจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องขอกต่อไปนะครับไปทางใดนะครับหรือมีโอกาสในคลิปหน้าก็ติดตามเพิ่นเรื่อยๆนะครับที่พี่ถาวรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม